สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ Tech Anc นะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะเราจะมาให้แนวทางนะครับสำหรับคนที่ต้องการหารายได้เสริมนะครับด้วยการใช้โปรแกรม Microsoft Word นะครับโดยการที่ผมนั้นตั้งโจทย์เอาไว้ว่านะครับตอนนี้นะครับเราอยากมีรายได้เสริมนะเดือนละประมาณ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับซึ่งนะครับงานอะไรบ้างนะที่เราสามารถที่จะทำเงินได้จากการที่เรามีแค่ทักษะ Microsoft Word แค่ทักษะนี้นั่นเองนะครับผมนะในการที่เราจะหาเงินเนาะโดยการใช้โปรแกรม Microsoft Word นั่นเองนะครับซึ่งจะหาประมาณ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทเนาะซึ่งผมก็นะครับผมได้ได้ มีการทำนะครับสคริปต์ตรงนี้ทุกคนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะแล้วก็เรามาดูกันพร้อมกันเลยเนาะซึ่งวิธีการที่เราจะหารายได้เสริมจากการที่เราใช้โปรแกรม Microsoft Word นะครับเดือนละประมาณ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับขึ้นไปเนาะแต่ไม่ก็อาจจะไม่ถึง สามพัน ก็เป็นไปได้เนาะก็คือว่าคุณต้องมีนะทักษะการใช้โปรแกรม Microsoft Word ก่อนนะคุณสามารถสร้างรายได้เสริมจากงานออนไลน์เช่นพิมพ์งานนะครับอ่ะจัดรูปแบบเอกสารแปลงไฟล์สร้างเทมเพลตหรือทำรายงานได้ง่ายๆนะครับ หนึ่งก็คือทำงานที่สามารถทำได้จาก Microsoft Word นะครับก็คือหนึ่งก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคือเป็นงานเกี่ยวกับการพิมพ์เอกสารทุกคนเนาะอย่างเช่นนะรับพิมพ์เอกสารจากไฟล์เสียงแล้วก็ไฟล์ PDF หรือรูปภาพเนาะก็คือเขาส่งเป็นไฟล์พวกนี้มาแล้วก็เราก็พิมพ์เอกสารเราเรียกว่า typing and data entry นั่นเองนะแล้วก็พิมพ์รายงานบทความหรือเนื้อหาทางวิชาการนะครับค่าจ้างนั่นโดยประมาณเอกสารเนาะหน้าละประมาณ ห้าถึงยี่สิบ บาทนะหรืองานละ สามร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทอันนี้คือเป็นงานเหมาๆเลยนะอันนี้คือเป็นเกี่ยวกับการคิดเป็นหน้าละกี่บาทกี่บาทตัวนี้นั่นเองนะ หนึ่งจุดสอง คืองานนะที่ ใช้เกี่ยวกับการจัดรูปแบบเอกสาร formatting and editing นะก็คือจัดหน้าเอกสารให้สวยงามเหมือนตอนนี้ผมผมพิมพ์ตอนนี้คือผมยังจัดไม่ได้ค่อยสวยงามเท่าไหร่เนาะเราก็ รับนะจัดหน้าเอกสารให้สวยงามซึ่งงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับบทความรายงาน Resume นะ proposal นะแล้วก็เพิ่มสารบัญอัตโนมัติหัวหัวกระดาษท้ายกระดาษจะมีหัวกระดาษท้ายกระดาษบางคนคือทำไม่เป็นตรงนี้เนาะเราสามารถที่จะรับจัดรูปแบบเอกสารพวกนี้ได้อันนี้คือต้องมีความชำนาญเหมือนกันตรงนี้นะครับก็จะทำให้เอกสารบทความตรงนั้นรายงานตรงนั้น จะได้รูปแบบที่ดีสวยงามนั่นเองนะค่าจ้างเริ่มต้นประมาณ สามร้อยถึงสองพัน บาทต่องานนะครับ งานที่สามนะก็คือเป็นงานเกี่ยวกับการแปลงไฟล์ PDF เป็นไฟล์ Word นะครับอ่าอย่างเช่นเขามีไฟล์ PDF เขาติดปัญหาในการที่จะแปลงไฟล์เนาะก็คือว่าเวลาแปลงไฟล์จาก PDF เป็นไฟล์ Word นั้นอาจจะมีตัวอักษรที่เพี้ยนเนาะในส่วนของการจัดรูปแบบเอกสารก็จะเพี้ยนไปตามเนาะเราสามารถที่จะรับงานตรงนี้ได้เนาะก็คือแปลงจากไฟล์ PDF เป็นไฟล์ Word หรือจากไฟล์ Word เป็นไฟล์ PDF เนาะแล้วก็ปรับแต่งเอกสารให้ตรงกับต้นฉบับนะให้เหมือนกันเป๊ะเนาะแล้วก็ค่าจ้างงานละประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับงานที่สี่คือการสร้างเทมเพลตเอกสารนะครับเทมเพลตแล้วก็ฟอร์มต่างๆนะอย่างเช่นการทำ Resume template นะ Invoice template รายงานธุรกิจพวกนี้นะเราก็ขายเป็นไฟล์ Word นะบน Etsy หรือกลุ่มกำรถนั่นเองนะก็ค่าไฟล์ค่าจ้างนะครับผมไฟล์ละประมาณ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย บาทนะแล้วก็วิธีการนี้ทุกคนนะเราแค่เหนื่อยแค่ครั้งเดียวนะแต่ว่าเราสามารถขายซ้ำได้หลายครั้งเนาะเพราะว่าเราขายเป็นไฟล์นะครับตรงนี้เนาะซึ่ง ถ้าหากว่าเทียบกับงาน หนึ่ง สอง สามนะครับผมนะผมคิดว่างานที่ ทำให้เรามี passive income ก็คือเป็นงานนี้ทุกคนนะงานขายเทมเพลตเนาะซึ่งงานนี้สมมติว่า ขายได้หนึ่งร้อยบาทเนาะก็คือหนึ่งร้อยบาทต่องานใช่ไหมถ้าเราขายได้สามสิบงานต่อเดือนคือวันละวันละวันละหนึ่งชิ้นวันละหนึ่งไฟล์นะวันละหนึ่งงานเนาะเราก็จะได้ สามพัน บาทต่อเดือนแล้วตรงนี้นะครับผมอินชาอัลลอฮ์นะครับแล้วก็สุดท้ายคืองานเกี่ยวกับการเขียนรายงานแล้วก็สรุปเนื้อหาต่างๆเนาะก็เป็นการสรุปบทความบทเรียนสรุปหนังสือทำรายงานเชิงวิชาการตรงนี้ค่าจ้างประมาณ ห้าร้อยถึงสามพัน บาทเนาะส่วนช่องทางนะที่เราจะไปหางานพวกนี้เราจะไปหาจากตรงไหนใช่ไหมอ่าเหมือนที่ผมบอกคือจะมีงานพิมพ์เอกสารงานจัดรูปแบบเอกสารงานแปลงไฟล์งานสร้างเทมเพลตพวกนี้แล้วเราจะไปหาลูกค้าจากที่ไหนถูกต้องไหมก็คือเราก็จะต้องไปหาลูกค้าจากช่องทางต่างๆนะอันนี้คือที่ผมจะยกตัวอย่างในคลิปนี้คือเป็นช่องทางเกี่ยวกับออนไลน์นะครับผมนะก็อย่างเช่น วิธีการหาเงินนะก็คือช่องทางการหาเงินก็คือไปสมัครงานนะบนเว็บไซต์ฟรีแลนซ์นะครับถ้าเป็นของต่างประเทศก็คือจะมี Fiverr Upwork Freelance แล้วก็ถ้าเป็นของคนไทยนะถ้าจะรับเป็นงานของคนไทยคือจะเป็นของ Fastwork นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะในส่วนของเว็บไซต์เนาะก็เว็บไซต์แรกก็คือ Fiverr นะครับนี่ทุกคนนะถ้าเป็นงานเกี่ยวกับเอกสารนะครับเราก็ไปที่หมวดหมู่เกี่ยวกับเอกสารนะครับ Writing พวกนี้ก็ได้เนาะ Article อันนี้ไม่ได้ทุกคนนะอันนี้คือเกี่ยวกับการเขียนบล็อกนะเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงมันเกี่ยวกับ Data พวกนี้แหละ อ่าเดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ละกันนะครับ ผมนะพิมพ์พิมพ์ตามงานตรงนี้แหละเนาะก็คืออย่างเช่นเรารับอ่า อ่ารับรับอ่า typing and data entry นะสมมตินะเป็นงานนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมขอค้นหางานนะครับมีไหม อ่า นี่ทุกคนนะก็ typing and data entry นี่ทุกคนนะ I will copy paste P D F to Excel อันนี้คือของ Excel นะ อ่าอันนี้ของเขาเขารับเป็น copy จากไฟล์ PDF แล้วก็ไปพิมพ์ใน Excel ของเขาเนาะถ้าของเราก็นะครับอ่า copy จาก PDF ไปเป็น Word นั่นเองนะครับผมนะหรืออะไรก็ตามนะที่ลูกค้าเขาต้องการทุกคนนะอ่าอันนี้คือเราใช้แค่โปรแกรม Microsoft Word นะครับผมอันนี้ทุกคนนะ I will data entry web research นะครับอ่าเราก็ไปยุบไปเราไปดูเนาะอ่าอันนี้ I will นี่ทุกคนนะก็จะมี Excel Microsoft Word PowerPoint PDF นะครับนี่ทุกคนนะก็เป็นการ Copy แล้วก็ไป paste พวกนี้นั่นเองนะครับผมนะอ่า typing word formatting นะครับ cleaning นี่ทุกคนนะก็สามารถที่จะมาสมัครสมาชิกแล้วก็มาเปิดบัญชีของเราได้เนาะส่วนเว็บไซต์ที่สองนะครับก็คือเป็นเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Upwork นะครับผมนะเว็บไซต์นี้ก็ เดี๋ยวผมจะลองดูนะว่ามีหรือเปล่างานนี้นะครับผมกดค้นหาไป <coughs> รอสักครู่หนึ่งนะครับผมตรงนี้นะ โอเค verify successful นี่ทุกคนนะก็มี data entry special เนาะนี่ทุกคนนะก็ใช้อะไรบ้างเนาะก็คือของเขาจะใช้ในส่วนของอ่าเว็บ โปรแกรมอะไรเอ่ย Microsoft Excel เนาะส่วนใหญ่ที่เจอตอนนี้เป็น Microsoft Excel นะครับแน่แสดงว่าลูกค้าอ่านี่คือ Google Doc มีทุกคนนะคือใช้ Google Doc ก็คือเป็นในส่วนของอ่า Microsoft Word นะครับผมนี่ทุกคนนะ Web Research Data Entry ก็คืออ่าเขาให้เราทำเกี่ยวกับข้อมูลแหละนี่ทุกคนนะ ก็อันนี้คือเป็นเว็บไซต์ที่สองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปที่เว็บไซต์ที่สามกันต่อนะครับเว็บไซต์ที่สามคือ Freelancer นะครับนี่ทุกคนนะ Freelancer อันนี้คือเราไปหา job นะคือต้องสมัครสมาชิกก่อนมันไม่เหมือนเท่าไหร่กับอ่าสองเว็บไซต์เมื่อกี้ตรงนี้ทุกคนนะอันนี้เราไปโพสต์นะครับก็จะมีงานอันนี้ทุกคนเห็นไหมเป็นงานเนาะ ก็ solution ของเขาเนาะ แล้วก็ต่อมาคือเป็นเว็บไซต์ของคนไทยเราก็คือเว็บไซต์ Fastwork นั่นเองนะครับผมนะก็ตรงนี้คือเป็นงานเขียนแล้วก็แปลภาษาก็มีนะ งานยอดนิยมนะครับเดี๋ยวเรามาที่งานเขียนแล้วก็แปลภาษานะครับมันจะมีพิมพ์งานแล้วก็คีย์ข้อมูลเขียนบทความแปลภาษาพิสูจน์อักษรนะครับเขียนนิยายเรื่องสั้นนะครับเดี๋ยวเรามาที่พิมพ์งานแล้วก็คีย์ข้อมูลนะครับนี่ทุกคนนะก็รับจัดการข้อมูลดิบแล้วก็วิเคราะห์ด้วย Excel หรือ Access นะครับ อ่า รับพิมพ์งานอ่านี่รับพิมพ์งานแล้วก็แปลภาษานะครับก็ค่าจ้างเริ่มต้นสองร้อยห้าสิบบาทอันนี้ก็ หนึ่งพัน บาท สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับค่าจ้างเริ่มต้นนี่ทุกคนนะรับจัดหน้าเอกสารนี่ทุกคนนะมีจัดหน้าเอกสารที่เราได้ดูเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับก็คือจัดรูปแบบเอกสาร formatting editing นี่ทุกคนนะก็จัดหน้าเอกสารนะครับผม ก็มีนะครับที่เขารับมาก็ประมาณเริ่มต้นแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับอ่าเป็นรายงานการบ้าน thesis นะครับนี่ทุกคนนะก็มาดูงานพวกนี้ได้นะครับผมรับแก้ไขแปลงงานแปลงไฟล์นี่มีคนมีแปลงไฟล์ด้วยลบหน้าหรือแก้ไขตัวอักษรนะครับอ่าก็รับงานนี่ทุกคนนะอ่าถามว่าขายงานได้ไหมอ่ะอันนี้เลยนะอันนี้คือขายงานได้เนาะหนึ่งงานอันนี้ก็แปลงไฟล์รับกิ๊กรับแก้ไขก็ขายงานได้สามร้อยสี่สิบครั้งแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราลองมาคูณดูนะสามร้อยสี่สิบคูณด้วยสองร้อยห้าสิบนะครับเขาทำได้ประมาณกี่บาท ผมลองคำนวณแป๊บหนึ่งนะสามร้อยสี่สิบคูณด้วยสองร้อยห้าสิบเขาได้รายได้ แปดหมื่นห้าพัน บาทแล้วทุกคนนะนี่ทุกคนนะอันนี้ก็คือจากรูปเล่มเหมือนกันนะก็คือเริ่มต้นสามร้อยนะครับแล้วก็ขายได้หนึ่งร้อยห้าสิบสี่คูณด้วยสามร้อยประมาณ สี่หมื่นหกพันสองร้อย บาทนะที่เขาทำได้รายได้ตรงนี้ทุกคนนะก็นะครับมันมีโอกาสอยู่นะมันมีโอกาสมีช่องทางที่เราสามารถที่จะหางานพวกนี้ได้นะครับผมนะนี่ทุกคนนะก็ไปสมัครได้เลยเนาะก็คือ Fiverr Upwork Freelance Freelancer แล้วก็ Fastwork นะครับวิธีการเริ่มต้นก็คือหลังจากที่เราสมัครสมาชิกเราสมัครสมาชิกแล้วก็สร้างโปรไฟล์ของเราแล้วก็สร้างกิจนะกิจคืออะไรอ่านเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะว่ากิจคืออะไรเดี๋ยวผมจะเปิดตัวอย่างของแอป Fiverr แล้วกันเนาะนี่ทุกคนนะเดี๋ยวขอยกตัวอย่างอัน นี้แล้วกันเนาะ <coughs> กิจก็คือตรงนี้ทุกคนนี่เนาะเป็น Basic Standard Premium นะคือการบริการของเราว่ามีบริการอะไรบ้างอะไรยังไงกันบ้างใช้เวลาประมาณกี่วันนะครับผมนะแล้วก็เริ่มต้นกี่บาทนะครับนี่กี่ดอลลาร์เนาะแล้วก็แต่ละ Standard Standard Basic Premium มันจะมีความแตกต่างกันเนาะก็คือมาสร้างกิจก่อนนั่นเองนะครับผม อ่ะเมื่อเราสร้างกิจแล้วนะครับเช่นฉันจะพิมพ์เอกสารจาก PDF เป็น Word อ่ะฉันจะรับอ่ะอะไรเอ่ยเมื่อกี้ที่ที่เราดูของของเว็บไซต์ไทยคือฉันจะรับการจัดรูปแบบเอกสารอ่ะหรือไม่ก็การจัดหน้าพวกนี้นะเราก็ไปเขียนได้เลยเนาะแล้วก็ใส่ตัวอย่างนะครับตัวอย่างงานที่เราเคยทำเช่นไฟล์ตัวอย่าง Resume รายงานหรือเทมเพลตต่างๆเนาะแล้วก็ข้อสี่คือตั้งราคาตามความยากของงานนะครับเราจะตั้งเป็นแบบ Basic Standard Premium ก็ได้นะให้ลูกค้าเขาเลือกเอาตรงนี้นะครับผม สองจุดสอง คือหาลูกค้าจากโซเชียลมีเดียนะ นอกจากการที่เราไปหาลูกค้าจากฟรีแลนซ์แล้วเนาะ จากเว็บไซต์เหล่านี้แล้วเราสามารถที่ไปหาลูกค้าจาก Facebook Group อ่า เป็นกลุ่มฟรีแลนซ์ กลุ่มรับพิมพ์งานต่างๆเนาะใน Facebook ไปค้นหาได้เลย แล้วก็ไปโพสต์รับงานได้เลยนะครับ แนะนำให้เราทำเป็นในส่วนของโปสเตอร์ของเราเนาะ เป็นรูปภาพเอาไว้ไปโพสต์ในกลุ่มต่างๆ ก็ดีเหมือนกันเนาะ ว่าบริการของเรามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ TikTok YouTube นะทำเป็นคลิปสั้นในการโปรโมทนะครับงานของเราเองนะครับผมนะรีวิวงานของตัวเองให้ดูน่าสนใจ แล้วแม่ก็ใน ไอ จี แล้วแม่ก็เทรดนะครับผมลงประกาศขายบริการพิมพ์เอกสารได้เลยเนาะใน ไอ จี เป็นรูปภาพแล้วแม่ก็ในเทรดเนาะก็สามารถไปโพสต์ได้นะครับ ตัวอย่างโพสต์โปรโมทนะก็คืออย่างเช่น รับพิมพ์เอกสาร Word จาก PDF หรือไฟล์เสียง ราคาถูกสนใจทักแชทได้เลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างเนาะแล้วก็ ข้อ สาม ทุกคนนะคือเทคนิคที่เราจะเพิ่มนะครับรายได้ให้ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะครับก็คือ หนึ่ง นะ รับงานหลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่นพิมพ์เอกสารบ้าง จัดหน้าจัดหน้าบ้าง แปลงไฟล์ PDF บ้างนะถ้าว่าเราสามารถทำห้าข้อนี้นี่ก็ได้ก็จะดีเลย หนึ่ง พิมพ์เอกสาร จัดรูปแบบเอกสาร แปลงไฟล์ PDF สร้างเทมเพลตเอกสาร หรือไม่ก็เขียนสรุปงานพวกนี้นะ ถ้าเราสามารถทำห้าข้อนี้หรือมากกว่านั้นนะ ก็ก็จะทำให้คุณนะมีโอกาสที่จะสร้างรายได้ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน มีโอกาสได้สูงนะครับ หรือไม่ก็ใช้ เอ ไอ เช่น ChatGPT หรือ Speech to Text เพื่อลดเวลาพิมพ์ก็ได้นะ ก็คือว่า Speech to Text ก็คือถ้าเราใช้โปรแกรมอันนี้นะ ก็คือจะอยู่ที่เครื่องมือถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็ที่ทุกคนนะพิมพ์ด้วยเสียงก็คือว่าเราพิมพ์ด้วยเราเราอ่านนะ แล้วก็ให้ เอ ไอ เขาพิมพ์ให้เนาะแล้วก็ที่เหลือเราแค่มาจัดรูปแบบแค่นั้นเองนะครับผมนึงเนาะ Speech to Text นั่นเองนะครับผมนะ ต่อมาคือขายเทมเพลตนะ ขายเทมเพลต Word ออนไลน์เพื่อสร้างรายได้แบบ Passive Income อันนี้แหละ ก็คือเป็นอยู่ที่ข้อ สี่ อันนี้คือแนะนำเลยนะว่ามันเป็น Passive Income คือเราสามารถที่จะทำครั้งเดียวแล้วก็ขายได้ซ้ำด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของเทคนิคที่เราจะเพิ่มรายได้นะครับให้ได้ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน จากการที่เราใช้โปรแกรม Microsoft Word นั่นเองนะครับผม โอเคทุกคนนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันทุกคนนะก็คือเราสามารถที่จะเริ่มต้นได้ตอนนี้เลยนะครับ เริ่มต้นง่ายๆ ตอนนี้เลยนะแค่เรามีโปรแกรม Microsoft Word นะก็สามารถทำงานพิมพ์เอกสารจัดรูปแบบนะครับแปลงไฟล์ แล้วก็สร้างเทมเพลตขายได้นะบน Etsy นะครับอ่าหรือไม่ก็นะครับผมนะหรือไม่ก็เราก็จะไปรับงานที่ Fiverr Upwork อ่าหรือไม่ก็ Fastwork ที่เราดูตอนนี้อยู่นะที่เป็นอของคนไทยเราก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะไปโพสต์ที่ Facebook กลุ่มใน ไอ จี Threads ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะแล้วก็สิ่งสำคัญคือต้องมีความสม่ำเสมอนะครับผมรายได้ถึงจะแตะ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน มีโอกาสได้แน่นอนอินชาอัลลอฮ์ตรงนี้นะครับผมนะก็นะถ้าคุณสนใจงานไหนมากที่สุดนะหรืออยากให้ช่วย อะไรนะครับนะให้ผม ตอบอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่คุณสงสัยอยู่นะสามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยใต้คลิปอยู่นี้หรือถ้าใครมีประสบการณ์นะในส่วนของการรับงานหรือทำงานผ่านช่องทางนี้อยู่แล้วนะช่วยคอมเมนต์บอกเทคนิคหรือบอกโอกาสให้กับเพื่อนๆของเราแชร์ประสบการณ์ของคุณได้เลยที่ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆกันนะครับใครที่ว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะช่วยกันกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามไปด้วยนะเพราะว่าผมดูสถิติหลังบ้านทุกคนนะส่วนใหญ่คือคนที่รับชมคือคนที่ยังไม่ได้กดติดตามทุกคนนะฝากกดติดตามกันด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ